Sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับช่อง NTW Live ครับ วันนี้เราอยู่กับ map Roblox ที่ชื่อว่า Elemental Dungeon ครับ ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรแล้วก็มารีวิวพลังใหม่ครับ เป็นพลังผลจิ้งจอกนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการเก็บ mastery ครบ 350 แล้วครับ ก็ อย่างแรกเราก็จะพาไปดู skill 1ครับ ก็มันมีโค้ดใหม่มาสำหรับใครที่ยังไม่รู้โค้ดก็เดี๋ยวผมแปะไว้ในช่องคอมเมนต์หรือด้านล่าง description นะครับ ก็เราก็จะมารีวิว skill ครับ ก็ skill 1ครับมา1 mastery ก็เป็นการกดตัวคลิกนะครับนี่คลิก อันนี้ก็ mastery 350 ก็กดคลิกครับ แรงนะครับทีละ 30,000 ต่อตัว มันเป็นท่าฟันครับ นี่ถ้าเราซูมใกล้ๆนี้มันก็จะตีใกล้ๆครับ แล้วสมมุติถ้าเราแบบซูมออกไปไกลน่ะมันจะตีไกลมากครับ เป็นเหมือนแบบกรงเล็บฟันนะครับ ต่อไป skill 2ใช้ 40 mastery ครับ ก็จะเป็นทำการ เหมือนทำการแบบชาร์จไฟที่ปากครับ แล้วก็พ่นออกไปครับ นี่อารมณ์เหมือนแบบชาร์จไฟที่ปากแล้วก็พ่นออกไปไกลๆครับ ก็เดี๋ยวดูครับว่าพลังโจมตีมันจะเป็นเท่าไหร่ skill F 30,000 เท่า skill คลิกแรงกว่าน้อยกว่า skill คลิกแค่200หรือ400เนี่ย400ครับนี่400โอเค ต่อไป skill ที่3 skill R ครับ ใช้90 mastery ครับ ก็จะเป็นทำการบินครับ นี่เป็นตัวแบบใช้หางจิ้งจอกหมุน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 แล้วก็บินครับ ก็จะมีหลอดครับ ก็บินได้ไม่นานครับ ก็สำหรับ skill นี้ก็เอาไว้เคลื่อนย้ายที่ไกลๆกันนะครับ เหมือนแบบเคลื่อนที่สูง ก็พลังโจมตีก็จะอยู่ที่ บินผ่านก็ประมาณ 8,300 ครับ อยู่ที่ค่า mastery ครับ ถ้าค่า mastery สูงก็น่าจะแรงครับ โอเค แล้วสมมุติถ้าเราค้างไว้แบบนี้ ก็ไม่น่าเหมาะครับ ก็ตียังดีกว่า เอาไว้เคลื่อนย้ายอย่างเดียวครับ โอเค ต่อไปที่ skill 4นะครับ skill ที่ 4 ใช้ 160 mastery ก็จะเป็นการเหมือนนั่งยองๆ แล้วก็นี่สะบัดหาง ก็ damage เท่า skill ที่2เลยครับ2เลยนะครับ ก็ท่านี้ไม่มีอะไรมากเข้า นั่งยองๆ แล้วก็สะบัดหางทำ damage วงกว้าง โอเค ต่อไป skill ที่ 5 นะครับ ใช้ 260 mastery ก็จะเป็นเหมือนแบบชาร์จพลังที่ปาก แล้วก็ปล่อยออกไป เหมือน skill 2นะครับ โอเค ก็พลังโจมตีก็จะอยู่ที่ 33,000 ก็เยอะกว่า skill 1กับ skill อื่นๆประมาณตีไปก็ประมาณ 2,000 นะฮะ โอเค ต่อไปก็ challenge แบบ signature ของพลังนี้เลยครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็น skill V ครับ แปลงร่าง ใช้ 350 mastery ก็ แล้วก็จะลองแปลงร่างเลยนะครับ กดตัวอะไรวะ อ๋อ กดตัว G นะครับ ก็จะเป็นทำการขี่ หมาป่าหรือสุนัข เอาเรียกว่าจิ้งจอกแล้วกัน นี่ แล้วก็มีค่าหลอดด้วยครับ ก็เวลาขี่ก็จะเวลาฟัน damage เท่าเดิมครับ โอเค แล้วก็ skill ของแต่ละ skill เวลาขี่สุนัขจิ้งจอกหรือหมาจิ้งจอก ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนเฉพาะบาง skill นะครับ ก็อย่าง skill F พ่นไฟ พ่นไฟ 13,000 13,000นี่น้อยลงปะ น่าจะน้อยลงนะ อ๋อแต่มันชาร์จใกล้นะ มันไม่สามารถแบบพ่นไปไกลๆได้เดี๋ยวลองใหม่ อ๋อ 20,000 ประมาณ 30,000 ครับ มันน่าอยู่ที่การชาร์จด้วยครับ ว่าเราชาร์จนานไหม ผมลองชาร์จนานๆนะ มันน่าแบบ ผมว่า skill นี้น่าอยู่ที่ระยะด้วยนะครับ ก็ ถ้าอยู่ใกล้เกินไปก็ไม่น่าแรง นะต่างจาก ปกติเลย 30,000 เดี๋ยวเรารอรี cooldown ก่อนนะครับพ่นไฟ skill นี้น่าจะบางครับ โอเคงั้นเราไปดู skill ต่อไปเลย90 mastery skill R R ก็จะเป็น แบบนี้นะฮะ ตอนนี้มันน่าจะ bug อยู่ครับ ต่อไป skill C skill C เหมือนเป็นการชาร์จนะครับ ดูหางนี่ ดูไส้เดือน 120,000สำหรับ skill C นะครับ เดี๋ยวเราลองใหม่ ประมาณ 120,000ครับ ต่อไปเราไปดู skill V กันต่อเลย เหมือนเป็นการชาร์จ ยิงประมาณ 60,000ก็ skill พลังใหม่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ถือว่าดีไหมสำหรับผมก็ตอนนี้ ก็ มันดีที่ skill 1ครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe